รู้สึกอบอุ่นที่คุณเปิดดูเรา ผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนคนพิการอีกครั้งนะครับ ในกรณีที่เราเดินทางไปนู่นมานี่หรือว่าไปยังพื้นที่ต่างๆที่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะทางไหนมันเป็นทิศตะวันตก ทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ ซึ่งในโทรศัพท์มือถือเรานะครับ โดยเฉพาะใน ไอโฟน นะครับจะมีเข็มทิศอยู่นะครับ อันนี้ผมสมมุติว่าเครื่องนี้เป็น ไอโฟน ก็แล้วกันนะครับ ขั้นตอนไม่ยากครับเราแค่มาใช้แอปเข็มทิศก็ทำให้เรา ซึ่งเป็นคนพิการทางสายตาซึ่งเป็นคนที่มองไม่เห็นเนี่ย ทำให้ได้รู้ทิศรู้ทางเหมือนกันนะครับที่เขาว่าโอ้คนพิการตาเนี่ย อาจจะไม่รู้ทิศไม่รู้ทางเป็นคนหลงหวันมันก็ไม่ใช่ฮะ ทั้งหมดนะครับมันก็จะมีอยู่สามร้อยหกสิบองศานะครับอ่าผมหันหน้าไปทางทิศเหนือ ด้านทิศเหนือจะเรียกว่า สามร้อยหกสิบองศาก็ได้นะครับหรือเรียกว่าศูนย์องศาเหนือก็ได้ครับอ่าตอนนี้ผมหันหน้าไปทางทิศเหนือศูนย์องศาเหนือก็คือ ตรงหน้าผมเลยฮะ ส่วนด้านขวาของผม ด้านขวาของผมหรือกางแขนออกไปก็คือเก้าสิบองศานั่นเองครับ ส่วนด้านหลังของผมตรงๆไปทางด้านหลังผมก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ส่วนด้านซ้ายของผมก็คือด้านทิศตะวันตก ก็เป็น สองร้อยเจ็ดสิบองศานะครับ ส่วนกลับมาด้านหน้าก็เหมือนที่ว่า สามร้อยหกสิบองศาหรือจะเรียกว่าศูนย์องศาก็ได้ ด้วยอุปกรณ์ด้วยเครื่องอำนวยความสะดวกที่เรามีอยู่เนี่ยทำให้เรารู้ทิศทางนะครับ ขั้นตอนยังไงทำยังไงถึงเราได้รู้มาดูกัน เราไปที่เข็มทิศนะครับ
เข็มทิศ
แล้วก็ double tap เข้าไป
แต่สองครั้งเพื่อ เปิดไม่มีการทำงาน องศา เข็มทิศ สามร้อยห้าสิบสี่ องศา เหนือ ถืออุปกรณ์แนวราบนิ่งๆค้างไว้เพื่อให้ได้ทิศทางที่ถูกต้อง
เขาจะบอกว่า ให้เราถือโทรศัพท์ให้อยู่นิ่งๆนะครับ
หก องศา เหนือ ถืออุปกรณ์สามองศา เหนือ ถืออุปกรณ์แนวราบนิ่งๆค้างไว้เพื่อให้ได้ทิศทางที่ถูกต้อง
อันนี้คือ เขาจะอธิบายว่าให้ถืออุปกรณ์นิ่งๆเพื่อจะได้หาทิศทางที่ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ผมหัน ด้านบนของโทรศัพท์มือถือนะครับ ไปทางทิศเหนือ แล้วก็ด้านล่างของโทรศัพท์มือถือนะครับหันมาทางทิศใต้ แล้วเมื่อใช้หนึ่งนิ้วแตะไปตรงหน้าจอครับ
สามร้อยห้าสิบหก องศา เหนือ
เขาบอกสามร้อยห้าสิบหก
ถืออุปกรณ์แนวราบนิ่งๆค้างไว้เพื่อให้ได้ทิศทางที่ถูกต้อง
องศาเหนือนะครับ
หนึ่งองศา เหนือ สามร้อยห้าสิบ องศา เหนือ
เดี๋ยวผมขยับนิดนึงนะครับ และใช้นิ้วไปแตะ
สามร้อยห้าสิบสาม องศา เหนือ
ผมก็ขยับอีกนิดนึงครับ
ถืออุปกรณ์แนวราบนิ่งๆค้างไว้เพื่อให้ได้ทิศทาง สามร้อยห้าสิบหก องศา เหนือ ถืออุปกรณ์แนวราบนิ่งๆค้างไว้เพื่อให้ได้ทิศทางที่ถูกต้อง สามร้อยห้าสิบเก้า องศา เหนือ ศูนย์ องศา เหนือ
นี่ครับ
ถืออุปกรณ์แนวราบนิ่งๆค้างไว้เพื่อให้ได้ทิศทางที่ถูกต้อง
ขณะนี้ผมหมุนด้านบนของโทรศัพท์นะครับ ไปอยู่ตรงทิศเหนือได้พอดีนะครับ แล้วด้านล่างก็มาตรงทิศใต้พอดี
ศูนย์ องศา เหนือ
เขาก็จะบอกว่าศูนย์องศานะครับ
ถืออุปกรณ์แนวราบนิ่งๆค้างไว้เพื่อให้ได้ทิศทางที่ถูกต้อง
ต่อไปผมจะลองเอาด้านบนของโทรศัพท์นะครับ หมุนไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ด้านล่างของโทรศัพท์นะครับ หมุนไปทางทิศตะวันตกครับ
สิบ องศา เหนือ ยี่สิบ องศา เหนือ ยี่สิบสอง องศา ออก เครื่องหมายทับ เหนือ
ผมค่อยๆหมุนไปช้าๆนะครับ
สามสิบ องศา ออก เครื่องหมายทับ เหนือ ห้าสิบสอง องศา ออก เครื่องหมายทับ เหนือ เก้าสิบ องศา ออก
ตอนนี้ผมได้หมุน
ถืออุปกรณ์แนวราบนิ่งๆค้างไว้เพื่อให้ได้ทิศทางที่ถูกต้องเก้าสิบ องศา ออก
ด้านบนของโทรศัพท์นะครับ ไปทางทิศตะวันออก แล้วก็ด้านล่างของโทรศัพท์มือถือนะครับ ไปทางทิศตะวันตกนะครับ เมื่อใช้หนึ่งนิ้วมาแตะตรงหน้าจอเขาจะบอกว่า
เก้าสิบ องศา ออก
เก้าสิบองศา
ถืออุปกรณ์แนวราบนิ่งๆค้างไว้เพื่อให้ได้ทิศทางที่ถูกต้อง
นะครับ ที่ผมได้ให้ดูตัวอย่างนี่คือทิศเหนือ แล้วก็ทิศตะวันออกนะครับ ทีนี้มาดูทางทิศใต้แล้วก็ทิศตะวันตกกันครับ ต่อไปผมจะหมุนด้านบนของโทรศัพท์ไปทางทิศใต้ครับ แล้วก็จะหมุนด้านล่างของโทรศัพท์มาทางทิศเหนือนะครับ ผมจะหมุนไปช้าๆนะครับ
เก้าสิบสอง องศา ออก หนึ่งร้อยสอง องศา ออก หนึ่งร้อยสิบสอง องศา ออก เครื่องหมายทับ ใต้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ออก เครื่องหมายทับ ใต้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด องศา
ตอนนี้ผมได้หมุนด้านบนของโทรศัพท์มือถือไปทางทิศใต้ แล้วด้านล่างของโทรศัพท์มือถือไปทางทิศเหนือนะครับ เมื่อผมใช้หนึ่งนิ้วแตะไปที่หน้าจอครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใต้
เขาจะบอกว่า
ถืออุปกรณ์แนวราบนิ่งๆค้างไว้เพื่อให้ได้ทิศทางที่ถูกต้อง
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใต้นะครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใต้
ลองฟังดูอีกครั้งครับ
ถืออุปกรณ์แนวราบนิ่งๆค้างไว้เพื่อให้ได้ทิศทางที่ถูกต้อง
เขาจะบอกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใต้นะครับ มีข้อสังเกตว่า ด้านบนของโทรศัพท์มือถือนะครับ เขาจะบอกค่าองศา แล้วตามด้วยทิศที่ด้านบนโทรศัพท์มือถือในขณะนั้นๆหมุนไปนะครับ เช่น ศูนย์องศาเหนืออย่างนี้ฮะเขาจะบอกว่าศูนย์องศาแล้วก็ตามด้วยคำว่าเหนือ หรือ เก้าสิบ องศาตะวันออกอะไรประมาณนี้ฮะหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศาใต้ หมายความว่า ในขณะนั้นหัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยหรือว่าด้านบนของโทรศัพท์มือถือเนี่ยหมุนไปทางทิศใต้นั่นเองครับ
ต่อไปผมจะหมุน ด้านบนของโทรศัพท์มือถือไปทางทิศตะวันตกนะครับ และด้านล่างของโทรศัพท์มือถือไปทางทิศตะวันออก
หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใต้
เดี๋ยวผมจะหมุนไปช้าๆนะครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด องศาใต้ สองร้อยเจ็ด องศาตกเครื่องหมายทับใต้ สองร้อยยี่สิบแปด องศาตกเครื่องหมายทับใต้สองร้อยสามสิบ องศาตกเครื่องหมายทับใต้ สองร้อยสี่สิบแปด องศาตก สองร้อยห้าสิบแปด องศา
เดี๋ยวผมจะใช้หนึ่งนิ้วแตะตรงหน้าจอครับ
สองร้อยเจ็ดสิบ องศาตก
ก็หมายความว่า ด้านบนของโทรศัพท์มือถือ กำลังหมุนไปทางทิศตะวันตกนั่นเองครับก็คือบอกค่าองศา แล้วก็ทิศ ที่ด้านบนของโทรศัพท์มือถือหมุนไปในขณะนั้นเองนะครับ ก็หลักง่ายๆแค่นี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นช่วงระหว่างระหว่างเหนือกับตะวันออก ข้อสังเกตอย่างนี้ครับถ้าเกิดเขา ด้านบนของโทรศัพท์มือถือเนี่ยอยู่ใกล้กับเหนืออยู่สมมุติว่า สิบองศายี่สิบองศา เขาก็จะบอกอยู่ว่ายี่สิบองศาเหนือ สิบองศาเหนืออะไรประมาณนี้แต่พอมันไปเยอะๆเนี่ยห้าสิบองศาเนี่ยเขาจะบอกว่า ห้าสิบองศาเหนือตะวันออกอะไรประมาณนี้ฮะก็คล้ายๆกับว่ามันหนักไปทางไหนเขาก็จะ เทเททิศนั้นมาให้เราด้วยและถ้าเกิดไปสักหกสิบองศาแปดสิบองศาคือใกล้จะเก้าสิบแล้วเนี่ย เขาก็จะบอกตะวันออกไปเลยครับประมาณนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปทดลองใช้นะครับ ก็จะได้เห็นหลักในการสังเกตจุดในการสังเกตได้ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ในแอปพลิเคชันเข็มทิศนะครับเขาจะแจ้งข้อมูลให้เราทราบอยู่สามส่วน ส่วนที่หนึ่งครับผมจะใช้หนึ่งนิ้วปัดไปทางซ้าย
สามร้อยห้าสิบเก้า องศาเหนือ ถืออุปกรณ์แนวราบนิ่งๆค่ะ
เขาจะแจ้ง ถึงค่าองศาและตามด้วยทิศนะครับ ซึ่งรายละเอียดในส่วนนี้เราได้คุยกันไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมจะไปยังส่วนที่สองใช้หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวาครับ
หกองศาสี่สิบหกนาทียี่สิบสามวินาทีหนึ่งร้อยองศาสี่สิบสองนาทีสิบสองวินาทีออกปุ่ม
ตรงนี้นะครับ คือเขาจะแจ้งค่าละติจูดลองติจูด หรือว่าแนวเส้นรุ้งเส้นแวง หรือพิกัดทางแผนที่บนผิวโลกนั่นเองครับ ถ้าเกิดณตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ค่าก็จะแจ้งอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดจู่ๆเราไปอยู่บนผิวโลกนะครับ อยู่ตรงอื่น ค่าในส่วนนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้เนื้อในของส่วนที่สองเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะปัดลงมาทีละตัวอักษรเพื่อได้ร่วมฟังไปพร้อมๆกันนะครับ
หก องศา สี่ หก พินทุ สอง สาม ประกาศคู่ วรรค สระเอ หอหีบ นสระอือ อ อ่าง วรรค
ครับ เนื้อในของส่วนนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ คือจะแจ้งด้วยตัวเลขประกอบกับเครื่องหมายต่างๆ แล้วตามมาด้วยคำว่าเหนือครับ อันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ต่อไปเป็นส่วนที่สองในรายละเอียดส่วนนี้นะครับ
วรรค หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ องศา สี่ สอง พินทุ หนึ่ง สอง ประกาศคู่ วรรค อ อ่าง อ อ่าง กอไก่
ตรงนี้นะครับ คือเขาจะแจ้งด้วยกลุ่มตัวเลขและเครื่องหมายต่างๆ แล้วตามมาด้วยออกนะครับ เท่ากับว่าในส่วนที่สองเนี่ย เนื้อในมันแบ่งออกเป็นสองส่วน คือแจ้งด้วยตัวเลขและตามว่าเหนือ แล้วแจ้งด้วยตัวเลขตามว่าออกนะครับ คือเป็นพิกัดทางแผนที่นั่นเองครับ ก็
ศูนย์องศา เหนือ
ไปยังส่วนที่สามนะครับ
สามร้อยห้าสิบเก้าองศาเหนือ
ไปยังส่วนที่สาม ผมใช้หนึ่งนิ้วปัดไปทางขวาต่อครับ
อ อ่าง นาวี สงขลา
ส่วนที่สามไม่มีอะไรมากครับ เขาแจ้งว่าณตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานั่นเองครับ
มีข้อสังเกตอยู่นิดนึงครับ ในกรณีที่พื้นที่ที่เราเข้าไปใช้งานอาจจะใกล้กับสนามแม่เหล็กนะครับ ทิศทางตามที่ว่ามาเนี่ยอาจจะเบี่ยงเบนไม่ตรงกับความเป็นจริงได้ครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งผมไปละหมาดในห้องละหมาดของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าห้องละหมาดเนี่ยอยู่ใกล้กับห้องปั่นไฟฟ้าสำรองของห้างนั้น ปรากฏว่าทิศทางเนี่ยมันเบี่ยงเบนนะครับ และณขณะนั้นไม่มี บุคคลใกล้ชิด บุคคลที่สนิท บุคคลที่ติดตามผมไปคอยอธิบาย ผมก็ใช้ตัวอุปกรณ์นี้ฮะ จากทิศตะวันตกที่ผมจะหันหน้าไปในขณะที่ละหมาดเนี่ยฮะ กลายเป็นว่า โอ้อุปกรณ์เนี่ยมันบอกค่าเบี่ยงเบน บอกค่าผิดเพี้ยน ผมก็หันไปทางทิศตะวันออกเลยฮะ จากทิศตะวันตกมันไปเป็นทิศตะวันออกได้ยังไง อันนี้ก็ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่อยากจะนำมาฝากเพื่อนๆว่า ถ้าเกิดในกรณีที่ใกล้กับสนามแม่เหล็ก ใกล้กับสายไฟฟ้าส่งแรงสูง หรือว่าเครื่องปั่นไฟฟ้าอะไรอุปกรณ์ที่ว่ามีสนามแม่เหล็กเนี่ย บางทีค่ามันเบี่ยงเบนได้ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ เราจะได้รู้จุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของอุปกรณ์อันนี้ครับ หวังว่าคลิปของเราในวันนี้จะเกิดประโยชน์กับเพื่อนคนพิการทางสายตา ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยครับ